จู
หลังที่เราไม่ได้เจอกันเป็น1อาทิตย์นะครับ ผมก็ได้ออกจากเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เนื่องจากตัวละครเก่า ทำผิดกฎของตำรวจร้ายแรงนะครับ คือการไปเสพยานะครับ กับพวกแก๊งเตอร์ และจากนั้นผมก็เลย CK ตัวละครตัวเอง
คิดว่า ได้เงินเดือนเท่าไหร่นะลองคิด
แล้วก็
มากกว่าโบนัสอะ
มีชีวิตใหม่นะครับ
โบนัสเหรอเท่าไหร่
ในยุคของเม็กซิโกก็คือผิวสีนั่นเองนะพวก แล้วก็
2,000 ก็ได้ประมาณ
ได้ไปอยู่แถวเขตฟอรัมไดนะครับ
5
อืม
มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองมาดูกันครับ
เงินเดือนนะเงินเดือนไม่ใช่เงินประจำ
และก่อนที่จะไปดูกันนะครับ ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ
สัป สัปดาห์
อ๋อ
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะครับ
15,000
ผมทำร้านก๋วยจั๊บอยู่นะช่วงนี้
ใช่ไหม
ก็เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับการค้าขาย
แบบนั้น ชัวร์
เงินเดือน
ไม่มีอะไรตายตัวครับ และชีวิตเราไม่มีอะไรแน่นอน
คือ 30 วันนะ
Officer แก้ไข Sergeant 1 David Booker has gone off duty.
และนี่ก็คือการฝึกนะครับของเจ้าหน้าที่ LSPD ก่อนออกปฏิบัติงานจริงนะครับ แล้วอเล็กกูไปไหนวะเนี่ย
พบโคเคนทั้งหมด2มีทั้งหมด7ถุงนะครับ ก็ที่ตัวคุณก็จะมีปืน ซึ่งตอนนี้ปืนยังไม่มีการให้รับอนุญาตพกพานะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งผิดกฎหมาย
เฮ้ยคุณ
พร้อมกับกระสุน
คนของคุณเอาปืนมาใส่ตัวผมหรือเปล่า
ไม่มีทางครับ เจ้าที่ไม่มีทางทำงั้นครับ
เอ๊ะตรวจสอบลายนิ้วมือได้หรือเปล่า ว่ามันมีลายนิ้วมือของเขาอยู่บนปืนผมไหมอ่ะเมื่อกี้
เขาใส่ถุง
ปืนที่เขาเอามาอยู่ในตัวผมอ่ะเมื่อกี้
เขาใส่ถุงมืออยู่ครับในการตรวจสอบครั้งให้ใส่ถุง
เมื่อกี้เขาไม่ได้ใส่นะอย่างนี้มันก็มีลายนิ้วมือของเขาได้ดิผมก็ร้องเรียนได้ดิอย่างเงี้ย
เจ้าที่ทำการใส่ถุงมือตรวจคนทุกครั้งครับ นี่คือได้คำสั่งมา
งั้นเมื่อกี้คุณบอกว่าคุณมีกล้อง body cam ใช่ไหมอ่ะผมขอให้คุณเปิดกล้อง body cam ได้หรือเปล่า คุณบอกกล้อง body cam ของคุณหรือกล้องหน้ารถของพวกคุณมันบันทึกภาพอยู่ตลอดใช่ไหมเพราะฉะนั้นช่วยเปิดให้ผมดูได้ไหมนะว่าคุณได้ใส่ถุงมือตั้งแต่ต้นหรือเปล่านะคะ
ได้ครับเดี๋ยวผมจะลอง ดูกล้องครับว่าได้ใส่หรือเปล่า
ได้เลยอ่ะ รบกวนมาเปิดให้ผมดูด้วยนะ
ประมาณนี้ดีกว่า ประมาณนี้นี่ต้องมีอะไรครับ
อ้าว ยืนไหมอ่ะ
คุยกับรถได้ครับ
เอ้ยวิ่งแล้ว เอ้ยหยุดด้วยอ่ะไม่งั้นฉันจะยิง taser อะพวก ฉันนับ1 ถึง 3 1 2 3 taser taser taser
นี่ผมต้องเข้าไปดึงตัวขึ้นมาใช่ไหม
โอ้ยยอมแล้วยอมแล้ว ยอมแล้ว
โอเคยกมือหมอบลงกับพื้นใหม่เลย
โอเคโอเค
โดนยึดของสำคัญไปอะทำอะไรไม่ได้เลยหาเงินไม่ได้เลย
อ๋อ บางทีก็
ใช่เนี่ยตอนนี้เปื่อย
แบบเล่นแร่ส่งยากัน
ใช่แต่แบบว่าเนี่ยแค่แบบว่าวันนี้ก็แบบ เนี่ยแหละแค่แบบมาพียากันอะไรเนี่ยเอายามาพีกันเล่นกันแค่เนี้ย กับป่วนเมืองแล้วก็ไอเวนนี่ไปทุบกระจกรถคนอื่นเขา
เฮ้ยฉันมีอะไรมาโชว์เว้ย
ดูดิ นายว่ามันมีอะไรอ่ะนายลองเดาอ่ะนายลองเดาก่อนอะ
แต่ว่าน่าจะเป็น
มาเลยตามมาเลยอะตามมาเลยอะ
ไปเล่นในบ้านกันอ่ะ
ของดี
ตามตามฉันมาเลยอะ
ในทางเนี้ยทางเนี้ยทางเนี้ย
ไปเลย
บนหลังคามาก
ทางเนี้ยมาในเนี้ย
ของดีหรือเปล่าเนี่ยได้ของดีมาซึ่งก็ อืมมาลอง
เรื่องไม่มีอะ เดี๋ยวทุกอย่างจบแล้ว
ฉันว่าฉันพีเสร็จแล้วก็ว่าจะขึ้นคอนโดแล้วนะ
ได้อะ
โดดขึ้นไปเลย โว้ว
เว้ย
มันขึ้นไงวะ มันขึ้นยังไง เออโทรหายังปอย นี่นี่นี่ฉันมีของดีเว้ย
ปองไปล่ามาล่า
นี่ แกเป็น นี่มางี้มางี้มางี้
ทำไมอะ
เอ้ย
เฮ้ย
ย้ายย้าย อย่าใช้เลย
ของที่คุ้นเคย มันใช้ไงวะเนี่ยพวก
แกโดนจะตุ่นแล้วนั่นมันน้ำแข็งไอซ์ที่ไหนอะ
โอ้พวก
<laughs> นี่ของจริงอยู่นี่เดี๋ยวแป๊บนึงแกะก่อน
ฉันเหลือดอกนึงอะ นี่ตกหลังคาแล้วเนี่ย
นี่ฉันชอบมันเนี่ยที่สุดละ
บอลพวก
สรรพคุณมันเฟี้ยวอ่ะ
ว่าไง
แบ่งของมาเล่นหน่อยดิพวก
เก็บไปเลยอ่ะคนละเม็ดอ่ะ
ของอะไรอ่ะ
แหนกไงเฟี้ยวสุดแล้ว
นี่ไงที่พื้นเนี่ย
ลูกเล่นอ่ะลูกเล่น
ตอนนี้ผมก็เล่นยาที่ว่าตบซานแอกไปหลายเม็ดอยู่พอสมควรเลยครับแล้วก็ปาร์ตี้สังสรรค์ บนหลังคา แล้วก็พอกลับไปจากที่นี่นะครับกลับไปที่ Mission Row Station แล้วก็เผลอนะครับไปกดเข้าเวรแล้วก็ใส่เครื่องแบบ เพื่อจะออกไปตอบสนองเหตุช่วยเพื่อนนะครับทั้งๆที่วันนั้นผมแจ้งลาไปแล้วนะแต่ ก็อย่างว่านะครับ ก็เพื่อนเดือดร้อนเราก็ต้องช่วยครับแต่ว่าทีนี้ผมก็โดนพักงานนะครับผมก็เลย ต้อง CK ตัวละครไปซะเพื่อจะได้ตัดปัญหาเรื่องประวัติของเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็มาเล่น แก๊งสตรีท อยู่กับกลุ่มพวกนี้หรือจะไปอยู่กลุ่มไหนเดี๋ยวเราไปดูกันครับ แล้วเรื่องที่ผมออกจากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับผมมีเบื้องหลังที่มันลึกกว่านี้นะครับแต่ว่าผมขอไม่อธิบายและเล่าให้ฟังนะครับ
เป็นเพื่อน
เอาไงดีอะ
เอาไงดีอ่ะ ฉันว่ามันไม่เห็นเราอ่ะเรา
ห้องขวาเลย
ค่อยๆเราไปงี้ไปค่อยๆหมอบไปอ่ะ ถ้าหลอดไม่ ถ้ามันไม่แจ้งอ่ะ ก็เราก็ยังไม่สวยอ่ะ
มันมองอะไรวะพวก
ไม่รู้ว่ามันหลับอยู่เปล่าวะ แต่ว่ามันน่าจะเที่ยวดึกอ่ะนี่ตู้
เอาเลยไหม
เอาเลยไหม นายจะลองอ่ะ
ลองก็ได้พวก
ลองก็ได้พวก โอเคอ่ะเดี๋ยวนายฟังเสียงอ่ะนายแล้วมันจะดังกึก รอบแรกนายต้องหมุนไปทาง ตัวดีก่อนอ่ะ ตัวดี หมุนตัวดีไปเรื่อย
และหลังที่ผมมาได้ไม่นานนะครับเซมิโก้ก็พาผมมางัดบ้านนะครับ ทำวีรกรรมอะไรต่างๆนะครับเพื่อทดลองทักษะเราด้วยนะครับ แล้วก็มาเจอคนเข้าน้ำอยู่ทั้งๆที่เปิดประตูอะไรเงี้ยพาซ่าไปทั่วเลยครับเซมิโก้เรา ไม่ธรรมดาครับ OG
นายหยุดตรงเลขนั้นเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอารามเรียกว่า
โอ๊ยให้ตาย ใช่อะ
ใช่อ่ะ เฮ้ยไปไปไปวิ่งเลยอ่ะวิ่งเลย
สวยแล้วพวก ขับรถขึ้นเหนือไปเลยพวก ขับรถขึ้นเหนือนะตรงหน้าเลี้ยวขวา
ใช่ใช่
ตอนงัดร้านนะครับซึ่งผมก็เป็นคนดูต้นทางให้แล้วก็คอย support เพื่อนๆนะครับแล้วก็จะเห็นรถตำรวจที่จะขึ้นสะพานไปนะครับซึ่งตามรถของ ไซมิโก้ OG ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าเราก็พยายามจะดีดกลับ hood แล้วเราก็กลับไปช่วยไซมิโก้นะครับ มันรู้แล้วใช่ไหมตำรวจตามอ่ะ
ใช่พวกรู้แล้ว เอาไงช่วยแล้วเปล่าพวก
ไปที่ไหนวะตำแหน่งของไซมิโก้
การรู้
โอเค ถามดิให้ช่วยเปล่าไซมิโก้อุ้ยสองคันเลย
โอ้ เออ ให้ช่วยหรือเปล่าให้ช่วยหรือเปล่า ช่วยช่วยพวก
ยิงมาเลยใช่ไหม
ช่วย ยิงเลยหรือเปล่าหรือว่าไง ขอคำสั่งหน่อยพวก โอ้สามคันพวกไหวหรือเปล่าวะ เจ๊ว่าไงไหวหรือเปล่าสามคันละ
ไม่เลยอ่ะ ก็ยาฉันก็ไม่ได้โดบมาด้วยวะ
โอ้ไม่ไหวว่ะไปสามคันเลยพวกสี่คัน
ยิงยางได้ป่าวะ ยิงยางรถเจ้าที่อ่ะไหวปะ
กำลังไป กำลังไปฮูแล้วพวก มันไล่ SUV อะ เอาไงยิงยางแล้วหนีปะ
เทมิโก้อยู่คันไหนวะ ยิง
ยิงยางแล้วหนีนะ
แล้วผมก็ไม่คิดไม่ฝันนะครับว่าการยิงบนรถของผมมันจะเป็นแบบ first person นะครับผมก็เลยตกใจมากผมเลยขับรถหนีออกมานะครับ first person เอาพวก
อะไรวะทำไมเป็น first person เฉยเลย
เออดิ
งงเลยอะ เว้ยเลย
เอางี้มาเราลงแม่
จะบวกกับพวก
บนตึกไงพวก
ได้เลยได้เลยหาที่จอดอะดีๆอะ
นี่เลยอะ แล้วก็ไปปีนหลังคาเลยพวกเร็วๆเลยอะ
เอาไงพวก
ปีนหลังคาพวก เฮ้ยอยู่ก่อนอยู่ก่อนรถตำรวจมันไปแล้วอะแล้วผมก็พยายามรีบไปช่วยเพื่อนนะครับแถวฮูดอีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วผมก็ไม่มีวิทยุนะครับเลยสื่อสารกับเพื่อนไม่รู้เรื่อง ผมก็เลยสื่อสารกับจอนนะครับเพราะจอนมีวิทยุแล้วผมก็ตามหาเพื่อนนะครับสรุปแล้วเพื่อนมันวนไปไกลมากเลยครับ เฮ้ยรถใครวะ
รอฮุดเก่าเลยพวก ระวังระวังด้วย
เฮ้ยทำไมหมอเข้ามาวะ ตอนนี้มันอยู่ไหนกันนะ อ๋ออยู่สนาม
อยู่สนามบินพวก
บินเลยเหรอ
ใช่
เฮ้ยล่อเลยปะล่ะ
โอ้ล่อใครล่อ
เจ้าที่อ่ะ
ตำรวจเอาไหมเอาไหมเอา
เอาดิ
ได้
ไปเว้ย ไปดิ ไปดิ
มาเลยมาเลยเว้ยมาเลย
ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูนะครับสำหรับวันนี้จบเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ไปเจอกันอาทิตย์หน้าเลยนะครับในวันจันทร์ ส่วนนั้นวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับผมขอโทษด้วยนะครับพอดีผมทำร้านก๋วยจั๊บจริงๆนะครับแล้วก็ ยังไม่เสร็จเลยนะปัจจุบันนี้นะครับแต่ผมต้องมาเคลียร์ตรงนี้ให้จบก่อนนะครับยังไงก็ ผมจะมอบความสนุกกับความมันให้กับพวกคุณได้ชมนะครับในการเล่น Civilian Roleplay เป็นยังไงนะครับแก๊ง ตำรวจ แล้วก็ต่างจาก GTA San Andreas ยังไงนะครับเดี๋ยว เรามาดูนะครับ ใครจะเปิดเซิร์ฟ San Andreas แล้วเปลี่ยนแนวเป็นแบบนี้ก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับ Goodbye ครับ
สักสวยงามนะพวกลายฉันไม่สวยอะพวกนายดูดีๆดิ
ลายนายมาดูทรงยากุซ่ามากเลยพวก
จริงเหรอพวก
ใช่มีแม่กวนอิมอยู่แขนขวาด้วยพวกใช่หรือเปล่าอะ
เฮ้ยไม่ใช่
นั่นใครอะ
เมดูซ่าพวก
อ๋อเมลูซ่าพวก ฉันเคยเจอในโทรศัพท์อะพอฉันกดเมลูซ่าปุ๊บฉันเสียอย่างเดียวเลยอะ100
ใช่
200อะพวก
โอ้นั่นมันสล็อตอะพวก
โอ้เหรอพวกโอ้แย่เลยอะ
แกคุยถูกคนแล้วอ่ะ
ชัวร์เลยอะ
ถ้านายอยากจะมาลอยมึงก็ต้องนั่งทำใจและพวกกูไม่อยากจะเสียเวลากับพวกที่ลอยไปไกลพวกกูก็ยังมีภารกิจที่ไปปกป้องไปตำรวจก็ตั้งแต่พวกกูก็ไม่มีทางไปเมาจนเซเมาจนดับปรับร่างกายให้ผ่อนคลายตั้งสติและนั่งคิดก่อนที่มึงจะเซหายร่างกายมึงอ่อนแอตอนที่ควันมันเข้าปอดถ้ามึงเดินโซเซเดี๋ยวกูยัดมึงไปใส่กระสอบ